สวัสดีค่ะทุกคน กินแซ่บแบบชยานันต์เช่นเคยค่ะวันนี้ มื้อนี้อยู่หม้องเฮ็ดงานค่ะ พักเที่ยง ได้เวลารับประทาน ได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ มีกล่องข้าวน้อยเนาะค่ะมื้อนี้ ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้กับ อ่า ต้มไก่ใบมะขาม มาค่ะ หิวแล้วค่ะพี่น้องมา กินกันเลย กินกันเลยจ้า อืม ลมแรงค่ะมื้อนี้ ลมเย็นลมแรง แซ่บๆค่ะ บ่ได้กินโดนคือกันค่ะซุปหน่อไม้ เน้นอาหารไปทางอีสานค่ะ มัก แนวมักของมักเนาะ อืม อืม ขาดบ่ได้ค่ะ อืม บรรยากาศลมเย็นๆค่ะทุกคน ท่านอิ่มบ่เนาะจะได้หลับก่อน ลมเย็นอีหลีค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ โอ้ ไก่คือตอนใหญ่แท้ล่ะ อืม อืม หมกหน่อไม้ใส่ไก่ อืมบ่แม่น อันบ่แม่นซุปหน่อไม้เลยค่ะ หมกหน่อไม้ บวกพริก อืม หมกค่ะหมก มื้อนี้มาทักทายพี่น้องยามเที่ยงค่ะ บ่ได้อัดอยู่ในห้อง อยู่ที่ทำงาน กินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปนอนวันค่ะ อืม แซ่บค่ะ เดี๋ยวจั่งมื้อซุปกินเองค่ะ นั่นล่ะของแซ่บ กินได้กับทุกเมนู แนวมักเนาะ มักไผมักมัน เป็นไงเนาะพี่น้อง เช้าไร่เช้านาฝนตกแหน่บ่ อยู่กรุงเทพกรุงเทพก็บ่ตกค่ะ กรุงเทพฝนก็บ่ตกคือกัน กล่องน้อยๆนี่ อย่าว่าน้อยนะคะ เอ้อ แน่นจริงๆ อืม โอ้ ตอนไก่พ่อค้า ข้ามสัตว์บ่ บ่ใส่ทั้งตัวเลยอืม อืม ฝากพี่น้องด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แม่นะคะ มือใหม่ค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะ คลิปนี้แม่ฝ้ายขอลาไปก่อนนะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้มาทักทายพี่น้องค่ะ มาแซ่บพานัวคือเก่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า